สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูนางเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูนางจะพามาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องวิทยาการคำนวณค่ะ ผู้ปกครองหลายท่านอาจจะสงสัยนะคะว่าวิทยาการคำนวณคืออะไร วิทยาการคำนวณสำหรับเด็กอนุบาลนะคะ เป็นการเรียนรู้การจัดประสบการณ์ที่ทำให้เด็กๆนะคะ ได้เรียนรู้และพัฒนาความคิดเชิงคำนวณทำให้เด็กได้คิดวิเคราะห์ แก้ไขปัญหาเป็นขั้นตอนและเป็นระบบนั่นเองค่ะ โดยจะเป็นการสร้างพื้นฐานความคิดเชิงคำนวณทำให้เด็กๆนะคะ เตรียมความพร้อมเข้าสู่ผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นั่นเองค่ะสำหรับวิทยาการคำนวณในวันนี้ คุณครูนางจะพามาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง การเรียงลำดับกิจวัตรประจำวันของเด็กๆนะคะ ค่ะสำหรับอุปกรณ์การเรียงลำดับในชีวิตประจำวันนะคะ คุณครูนาจะให้ผู้ปกครองนะคะ เตรียมอุปกรณ์ให้เด็กๆสามอย่างด้วยกันค่ะ ประกอบไปด้วยนะคะ หนึ่ง รองเท้าที่เด็กๆใส่ค่ะ สอง แปรงสีฟันและก็ยาสีฟันที่เด็กๆใช้ค่ะ สาม เสื้อผ้าที่เด็กๆใส่นั่นเองค่ะ เมื่อเตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้วเราไปเริ่มกิจกรรมกันเลยค่ะ ในการเริ่มต้นการทำกิจกรรมเรียงลำดับในชีวิตประจำวันนะคะ เมื่อผู้ปกครองเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว ให้ผู้ปกครองนำอุปกรณ์ทั้งสามอย่างนะคะ มาเรียงต่อหน้าเด็กๆนะคะ แล้วก็ให้ผู้ปกครองนะคะ อธิบายให้เด็กๆฟังด้วยนะคะว่าอุปกรณ์แต่ละชนิด แทนลำดับในชีวิตประจำวันอย่างไรค่ะ เริ่มต้นที่หนึ่งก็คือรองเท้านั่นเองนะคะ รองเท้าจะเป็นการแทนการใส่รองเท้าก่อนออกจากบ้านนั่นเองค่ะสองนะคะก็คือแปรงสีฟันแล้วก็ยาสีฟัน จะเป็นการแทนกิจกรรมที่แปรงฟันตอนเช้าหลังตื่นนอนนั่นเองค่ะ แล้วก็สามนะคะ จะเป็นเสื้อผ้าที่เด็กๆใส่นะคะ ก็คือแทนกิจกรรมที่เด็กๆแต่งตัวหลังจากอาบน้ำนั่นเองค่ะ เมื่อผู้ปกครองอภิปรายให้เด็กๆฟังเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าอุปกรณ์แต่ละชิ้นแทนกิจวัตรประจำวันของเด็กๆอย่างไรนะคะ จากนั้นแล้วให้ผู้ปกครองนะคะ ให้บอกเด็กๆนะคะว่าให้เรียงอุปกรณ์ว่ากิจกรรมไหนที่เด็กๆทำก่อนหน้าและก็หลังนะคะ โดยกิจกรรมไหนทำที่หนึ่ง กิจกรรมไหนทำที่สอง แล้วก็กิจกรรมไหนทำที่สามนะคะ เมื่อผู้ปกครองนะคะ ให้เด็กๆเรียงลำดับในชีวิตประจำวันเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นผู้ปกครองจะต้องให้เด็กๆสรุปด้วยนะคะว่าเด็กๆทำไมถึงเรียงกิจกรรมนี้ไว้เป็นกิจกรรมที่หนึ่ง กิจกรรมที่สอง และก็กิจกรรมที่สาม หรือทำไมเด็กๆถึงเรียงกิจกรรมนี้ไว้ก่อนกิจกรรมนี้เป็นต้น โดยให้เด็กๆอธิบายออกมาด้วยตนเองนะคะ หลังจากที่เด็กๆอธิบายเรียบร้อยแล้วว่าทำไมถึงเรียงกิจกรรมนี้ไว้เป็นที่หนึ่ง สอง สาม ผู้ปกครองจะต้องให้เด็กๆจดบันทึกด้วยกระดาษด้วยนะคะว่า สมมุติว่าเป็นกิจกรรมแปรงฟันเป็นกิจกรรมที่หนึ่งก็วาดรูปกิจกรรมแปรงฟันกิจกรรมที่หนึ่งแล้วก็กิจกรรมการแต่งตัวเป็นกิจกรรมที่สองก็วาดรูปกิจกรรมแปรงฟันเป็นกิจกรรมที่สองแล้วก็กิจกรรมการใส่รองเท้าก่อนออกจากบ้านเป็นกิจกรรมที่สามอย่างนี้เป็นต้นค่ะ สรุปกิจกรรมการเรียงลำดับประจำวันนะคะ ก็คือจะให้เด็กๆนะคะ ได้ฝึกจัดเรียงลำดับในชีวิตประจำวันว่าอันไหนมาก่อนอันไหนมาหลังนะคะ เด็กๆจะได้รู้เป็นขั้นเป็นตอนแล้วก็คิดได้เป็นอย่างเป็นระบบนั่นเองค่ะ โดยจะต้องให้เด็กๆนะคะ อธิบายด้วยตนเองด้วยนะคะ ว่าทำไมถึงเรียงกิจกรรมเช่นนี้ หลังจากที่เด็กๆอธิบายเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผู้ปกครองอย่าลืมให้เด็กๆวาดภาพบันทึก การเรียงกิจกรรมด้วยตนเองด้วยนะคะ ระหว่างที่ทำกิจกรรมอย่าลืมบันทึกวิดีโอไว้เก็บไว้แล้วก็ส่งมาให้คุณครูประจำชั้นด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูนางต้องขอลาไปก่อน พบกันในกิจกรรมต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ